เจอแล้วนี่ อยู่ตรงนี้เลย รับประกันเนื้อ ชิมก่อนนิ่มไปแข็งไปอะไรคืนได้หมดครับ เป็นหมอนทองจันทบุรีรับประกันเนื้อ ต้องทำไงนะ
อ๋อจับพวกแป้งเหรอ
อ๋อจากพวกแกว่งอ่ะมาดีๆนะ เฮ้ย ได้แล้ว <laughs> ไปโยนของเขาเล่นอีก แค่นี้ทุกคนซูชิข้าวเหนียวทุเรียนของเรา ดูสิทุกคนมันน่ากินไหมฮะนี่
อืมนี่ค่ะ
โอ้โหแล้วทำไงต่อ
เดี๋ยวเราจะราดน้ำกะทิแล้วก็โรยถั่วค่ะ
มาครับ
มาหยิบไม่ถูกเลยเหรอคะ ไปแล้วกันค่ะ
อือหือ
อุ้ย
โอ้ย อืมเป็นไง
แม่ไม่รู้จักนี่ไงเขาพูดนี่ไง
ไม่รู้จักทุเรียน
จริงปะเนี่ย
โอ้โหบัส
เออ
มาจะเล่าให้ฟังเหมือนจะเหมือนจะร้องไห้เนี่ย
บีบีสอนไหม สอน โอเค แบบนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ใช่นั่นแหละถูกแล้ว
โอ้โหสอนเพื่อนเต้นเหรอลูกอ๋อสอนวาจ่ายเต้นเหรอวาจ่ายเต้นเป็นยังคะ
ทุกคนค่ะพรุ่งนี้ว่าใดอยู่การอยู่นะคะพรุ่งนี้ว่าใดไม่ได้ไปเรียนนะคะทำแบบนี้
อ่ะ อ่ะดูนะเขาสอนเพื่อน
แล้วก็ขึ้นไปข้างบน
เออ
ทำแบบนี้ แล้วข้างล่างแบบนี้
โอ้โห
แล้วข้างบนแบบนี้
โอ้แล้วตอนหมุนนะลูกตอนหมุนมือทำยังไงคะ ตอนที่เป็นมือกุหลาบกุหลาบอ่ะ
นี่
อ่ะหนึ่งสองสามไปเอว
นี่แบบนี้
โอ
แล้วก็แบบนี้
้ แล้วเอวล่ะลูก
แบบนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็แบบนี้
โอ้โห
แล้วก็แบบนี้
นี่สอนเพื่อนเต้นด้วยเก่งมากลูกเอ้ยไหนแล้วตอนที่ใส่เอวทำยังไงที่กุหลาบใส่เอวอ่ะ ตึ๊ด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 
นี่ดูขาสิ
ไหนขาอ๋อขาต้องย่ำอย่างนี้เหรอโอ้โหสอนเพื่อนเต้นเลยอ่ะจืดจืดจืดดืดดืดดืดอ่ะจืดดืดดืดดืดจืดดืดดืดดืด
ใช่ กำมือแบบนี้เต้นแบบนี้แล้วมันก็มีดอกไม้ แล้วมันก็มีดอกไม้สองอันด้วยตรงมือตรงนี้
อ๋อในในที่เขาทำจะมีดอกไม้ในมือใช่ไหม
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราครอบครัวตัวบีค่ะน้องบีบีนะคะวันนี้เราไม่ทำของคาวเราจะมาทำเมนูของหวานตามไปทุกคนเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวบีบีด้วยนะคะรักนะ
จะยึดรายการแล้วทุกคนตอนนี้กำลังฝึกให้น้องบีบีเป็นพิธีกรเดี่ยวนะฮะและเฮียจะเป็นคนถ่ายนะครับ <laughs> โอเคทุกคนอย่างที่น้องบีบีพูดเลยว่าวันนี้เราไม่ทำของคาวเราจะทำของหวานให้ทุกคนได้ดู และเมนูที่เราจะทำวันนี้นั่นก็คือ
น้ำเก๊กฮวยค่ะ
ไม่ใช่น้ำแก๊กฮวยเราซื้อมาเราไม่ได้ทำเองเมื่อคลิปล่าสุดเราไปเปิดคลิปที่ร้านทุเรียนหน้าแมคโครบางบอนเป็นร้านทุเรียนที่เรากินเป็นประจำจะบอกว่าหนึ่งปีอ่ะเขาจะมาแค่ครั้งเดียวร้านที่หน้าแมคโครชื่อร้านเจ๊ก้อยเมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือทุเรียนถาดพรีเมียมซูชิข้าวเหนียวหลายสีครับจะหลายสีแค่ไหนนะฮะเรายังไม่รู้เพราะเรายังตามหาสีไม่เจอ
ไปเจอที่ร้านเจ๊ก้อยเลยค่ะ
นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าแมคโครบางบอนครับแล้วก็เจอแล้วนี่ อยู่ตรงนี้เลย แม่บุ๊กนำทีมครับหมอนทองโลละเก้าสิบห้าบาท
เจ๊ก้อยไม่อยู่
เจ๊ก็ไม่อยู่แต่ลูกน้องอยู่ได้หมดทุกคนนี่ครับรับประกันเนื้อชิมก่อนนิ่มไปแข็งไปอะไรคืนได้หมดครับเป็นหมอนทองจันทบุรีรับประกันเนื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่
นี่
อันนี้คือ หนึ่งถึงสอง วัน
ถึงจะกินได้
ถึงจะกินได้อันนี้โลละเก้าสิบห้าบาทหมอนทองเนื้อเกรด
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ๋อราคาลงแล้วนะ
อะไรนะ
วันนั้นร้อยเจ็ดสิบ
ใช่แต่วันนี้ถูกขึ้นวันนี้เจ้าของร้านไม่อยู่ถูกลง
ถูกลง
<laughs> นี่ทุกคนในรถนี้คือคัดพิเศษ เอ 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 หนึ่งร้อยหกทุกคนดูลีลาเขานะดูลีลาพนักงานนะโยนไปเลยจ้าโยนไปเลยจ้า <laughs> โยนมาเฮ้ย <laughs> เขายิ้มเลยโยนให้เขาดิมาลองโยนให้เขาดูรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย ต้องทำไงนะ
อ๋อจับพวกแป้งเหรอ
อ๋อจับพวกแกว่งอ่ะมาดีๆนะ เฮ้ยได้แล้ว <laughs> ไปโยนของเขาเล่นอีก
อยากได้ภูเล็กๆด้วยค่ะเล็กๆกับใหญ่ๆค่ะกันเอาเนื้อไหนดีอันนี้กับอันนี้อันไหนอร่อยกว่าคะ
อันนี้ก็จะเป็นเบอร์รองจากอันนู้นมาพี่อันนู้นมันก็จะเป็นสี่ห้าภูเต็มพี่
อ๋องั้นเอาเบอร์แบบพี่
แนะนำหน่อยดิคะอันนู้นก็ได้เนาะ
อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยพี่มันจะเป็นสี่ห้าภูเต็มเนี่ยพี่แต่อันเนี้ยมันจะสามสี่ภูเต็ม
อ๋อ
มันจะไม่เต็ม
งั้นเอา
เอาพรีเมียมเลย
เอาค่ะกันละกันอันนี้สองลูกอันนี้สองลูกแล้วกัน
อ่ะลองดูก่อนว่าแกะมาได้เยอะไหมเอาเลยครับคัดให้เลยเอาแบบว่าอร่อยอร่อยเลยนะ
อ่า ใช่ค่ะ ในเป็นเนื้อคัสตาร์ดเลยนะคะ
เอาละ เอาแบบไหนนะมะ
ไม่เอาแข็งนะเราไม่ชอบแข็ง
กรอบนอกนุ่มในเลยเนื้อคัสตาร์ดเลย
อุ้ย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นไม้หล่น
จะบอกว่าที่เราเลือกลูกเล็กอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะทำซูชิค่ะทุกคน
อ่าเราจะเอาแบบภูเล็กๆหน่อยพอดีคำไม่ใหญ่ไป
พอดีคำอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นี่เขากำลังเคาะเลือกให้อยู่ครับดูเนื้อข้างในครับนี่ ว้าวเป็นไงพอได้ไหม
ได้อยู่นะ
ได้นะ เฮ้ยได้เลยอันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้นี่หลังจากได้ทุเรียนเสร็จปุ๊บ มาปอกกันตรงนี้เลยร้อนไหมวันนี้ <laughs> นี่ทุกคนจิ๋วแต่แจ๋วฮะลูกนี้บอกเลย เป็นไงนี่ หั่นไปเลยจ้า ลูกนี้ทุกคนร้อยเดียวนะไม่แพงด้วยนี่โอ้โหเนื้อก้อนใหญ่มากอ่ะ เละเป็นก้อนเละเป็นพลูเออ พลูเบลเริ่มครับจิ๋วแต่แจ๋วฮะโอเคตอนนี้เราได้ทุเรียนเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวกลับไปทำซูชิข้าวเหนียวทุเรียนแบบพรีเมียมกันเลยครับไป
อืม
โอ้โหจัดอย่างสวยงามครับทุกคนนี่ครับวันนี้เราจะทำซูชิข้าวเหนียวทุเรียนกี่สีวันนี้
สี่สีค่ะ
ได้มาแค่สี่สี
ถูกต้องค่ะ
นี่ทุกคนเป็นข้าวเหนียวทุเรียนอันนี้เราซื้อมานะทุกคนเป็นสีนี้
ใช่อันนี้เป็นอัญชันค่ะ
อ่าอันนี้เป็น
เป็นใบเตยเป็นกะทิ
กะทิ
แล้วก็วันนี้เราจะทำเป็น
ข้าวเหนียวทุเรียนสีแดง
ถูกต้องค่ะ
โดยใช้น้ำหวานนะครับทำนะครับเราจะลองทำดูมันจะอร่อยไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเริ่มจากวันนี้เราจะทำข้าวเหนียวแดงนะคะทุกคน
อุ้ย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 เด็กมามีเด็กมา
อ๋อบีบีทำข้าวเหนียวแดงให้แม่หน่อยค่ะ
เนื่องจากน้องตัวเล็กนะครับต้องมีเก้าอี้เสริมนะฮะ
อืม
ป๊าป๊า
จ๋าลูก
เดี๋ยวกับเสื้อ มันเข้าเลย
ใช่สีเขียวใบเตยไงเฮ้ยมา
บีบีมามายืนบ้าง
<laughs> ลงมา นี่ฮาอย่างแล้วนับวันเนี้ย
อะไรค่ะ
อ่ะเดี๋ยวน้องบีบีจะทำอะไรให้ดูคะ
ข้าวเหนียวแดงค่ะ
เริ่มอย่างแรกคืออะไรคะ
ใส่กะทิลงไปค่ะ
โอเคเทลงไปเลยครับหนึ่งถ้วยครับนี่เราจะทำข้าวเหนียวเป็นสีๆนะฮะ อย่างที่สองใส่อะไรคะ
ใส่น้ำแดงค่ะ
อ่าเป็นน้ำหวานน้ำแดงนะครับ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
หมดเลยจ้าบีบีหมดถ้วยไม่เป็นไรป้ากินได้โอ้ยบีทำได้แล้วนี่มันเป็นสีชมพูนี่ไม่ใช่สีแดง
ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ
อ่าข้าวเหนียวสีขาวนะทุกคนเป็นข้าวเหนียวกะทิเฉยๆเพื่อจะให้มันเปลี่ยนสีมาดูดิมันจะเปลี่ยนไหมอ่ะ เป็นข้าวเหนียวแดงแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วไปข้างในคือแวะค่ะ
ค่ะ
อ่าเขาอยากทำให้เขาเรียนรู้เขาจะมาทำ
เลยค่ะ
YouTube แทนเราแล้วหมามา <laughs> ปิดฝาเลยครับ โอเคอันนี้เวฟสักกี่นาทีคะ
สองนาทีนะคะทุกคน
เอาแล้วได้แล้วเปิดเองเลยโอ้ตอนนี้เขาทำแทนหมามาแล้วนะ YouTube อ่ะ
ใช่ค่ะ ยกไหวไหมคะ
โอ้ยกไหวไหมยกไหวไหม มาดูกันทุกคนข้าวเหนียวแดงของเราจะสำเร็จไหม
หนึ่งสอง
ว้าว อุ้ยอุ้ยบีบีบี เฮ้ยอร่อย <laughs> เขาอยากกินนะแต่เขาไม่อยากกินเขาไม่ทำอย่างนี้นะเนี่ยเฮ้ยอร่อยไหมบีบี
แล้วพักทิ้งไว้สี่นาทีค่ะ
อ่ะแปลให้ครับทุกคนหลังจากออกจากไมโครเวฟเสร็จปุ๊บก็พักทิ้งไว้สิบนาที
ใช่ค่ะอุ้ยสีสวยมากเลยลูก
นี่ ทุกคนดูดิใกล้ๆเลยนี่นี่ทุกคนเอามาปั้นเป็นแบบนี้เอาเอาพอดีคำนะมะ
หนูปั้นเองไหม
อืมมามาปั้นดีกว่าลูกเดี๋ยวมันจะเป็นข้าวเหนียวเค็มค่ะ
<laughs> อยากทำเหรอนี่ฮะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งชิ้นมาถึงข้าวเหนียวสีม่วงครับนี่มันต่างกันยังไงอะมะข้าวเหนียวสีม่วงกับสีขาว
อันนี้เป็นอัญชันค่ะ
ใช้อัญชันทำเอาแล้วทุกคน
ถูกต้อง
มาถึงสีแดงครับหรือสีชมพูมันจะเป็นสีอะไรมาจะเรียกว่าสีอะไรดี
สีแดงก็ได้ค่ะ
สีแดงเนาะสาลูก
ป๊าป๊า ป๊าป๊าชอบกินข้าวเหนียววันนี้ไหม
ชอบมากบีบีบีคนทำให้ป้ากินไงป้าขอบคุณนะเรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวสี่สีของเรามาต่อไปเป็นการคัดทุเรียนทำยังไงคะเอาทุเรียนแบบว่าอันเล็กๆเนาะ
ใช้พูเล็กๆค่ะทุกคน
อ่ามาทำเป็นซูชิทุกคนเอาละโอ้โหทุเรียนทุกคนดูดีอยากงับเข้าไปเลยขอกินอันนึงก่อนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
โอ้
นี
โหเม็ดนิดเดียวเองอะเอาแล้วนี่ครับซูชิของเรา
่ มาคิดว่าหน้าซูชิมันใหญ่ไปนิดนึงนะคะ
ใช่เอาเล็กกว่านี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่เป็นการตกแต่งทุเรียนครับ
มาดูเรียงระเบียบดิ
ใช่เป็นระเบียบเลยดูดินี่โอ้
อ่า
เอาแล้วเนี่ยแล้วก็วางไว้เลยครับแค่นี้ทุกคนซูชิข้าวเหนียวทุเรียนของเราเดี๋ยวเราจะโรยน้ำกะทิลงไปด้วยนอกจากซูชิแล้วเราจะทำอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือแบบไหนเดี๋ยวมาดูแม่โบครับเลือกมาเลยครับเอาแบบไหนดี
เอาลูกโตๆเลยไหมคะ
อ้าวครับ
อันนี้ไหมเอาอันนี้ดีกว่าไหม
อันไหนได้หมดโอ้โหมันมันมันเยอะแยะมากมายอ่ะ
อ่ะ
<laughs> มาถึงก็ผ่าตรงกลางเลยครับ โอ้ยความกรอบมันเสียงมันกรุบๆเลยอ่ะอ่าโอเค
ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้เนอะแหวกประมาณนี้อ่ามาเริ่มจากอัญชันทุกคนใส่เข้าไปอย่างนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ยแทรกกลางแบบนี้ยัดเข้าไปครับจะเรียกเมนูนี้ว่าอะไรดีอะมะ
ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยค่ะ
ข้าวเหนียวทุเรียนแค่นี้เอง
ใช่
เบอร์เกอร์ได้ไหม
ไม่ได
เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวทุเรียน
้
ดูส
อืมิ
ทุกคนมันน่ากินไหมฮะนี่
อืมนี่ค่ะ
โอ้โหแล้วทำไงต่อ
เดี๋ยวเราจะราดน้ำกะทิแล้วก็โรยถั่วค่ะ
อ๋อตอนจัดจาน
ถูกต้องค่ะ
โอเคก็แค่นี้เองทุกคนอยากจะบอกว่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนแต่มันยังไม่เสร็จเรียบร้อยเพราะว่ามันใช้เวลานานมากกว่าแม่บุ๊กจะทำเสร็จนะครับขออนุญาตไปจัดจานเลยแล้วกันนะฮะไป
สวัสดีค่ะทุกคน
อันนี้ใครเป็นคนทำคะสีนี้
โอ้
ใครทำคะ
ย ใครทำคะอันเนี้ยนี่เป็นการกินทุเรียนครั้งที่สองของช่องเดี๋ยวขึ้น
ป๊าป๊าคะ
ขา
ครั้งแรกหน้า
แม่
ครั้ง
ครั้งแรก
ชี
แรก
ตลกมากนั่งตรงนี้ค่ะ
ครั้งแรกเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยที่พื้นน่ะแล้วตอนนั้นเฮียยังตัดคลิปเองอยู่เลยตอนนั้นคือแบบยังผอมๆกันอยู่เลยอ่ะ ขึ้นให้ดูครับตอนกินทุเรียนครั้งแรกครับแม่บุ๊กกินไม่รอเลยอ่ะ
มี
มาชนไป มีความสุข ฟินไม่พูดเลยน้องบีบียังตัวเล็กอยู่เลยบีบีจำได้ไหมที่เรากินทุเรียนครั้งแรกอ่ะ
ว่าจะบอกว่าจากวันนั้นสู่วันนี้มาขึ้นสิบกิโลค่ะ
จากวันนั้นสู่วันนี้เฮียขึ้นสามสิบกิโลครับ
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนบอกแม่บุ๊กท้อง
ไม่ได้ท้องนะทุกคนตอนนี้ยังสภาพปกติอยู่นะพร้อมแล้วป้าไปแล้ว
นะคะ
หูอยากกินมันนานแล้ว
ได้ นี่นี่เร็วบีบีเอาไหนบีบีเอาชิ้นไหนคะ
ขอนี้ก่อนขอซูชินี้ก่อน
บีบีเอาชิ้นไหนคะบอกมามาบีีเอาชิ้นไหน
ห ทุกคนดู
บีเอาสีไหน่
นี
เอาสีไหนคะ
เมื่อกี้หนูเจอแม่ชี
ฮะ
แม่ชี
อืม
คืออะไรคะ
โอ้โห มันโคตรฟินเลยทุกคน ที่ดูอยู่ตอนนี้ อย่าคิดนะว่าพวกเราจะกินกันหมดนี่
ป๊าป๊าค่ะ
เฮ้ยหมดที่ไปเลยนะเนี่ย
ป๊าป๊า
หืม
ป๊าป๊าหนูเจอแม่ชี
แม่ชีอ๋อไอตัวนี้คือแม่ชีใครเคยเห็นบ้าง
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไอตัวที่มันเป็นลอยๆที่มันเป็นแบบ
ทำไมถึงเรียกแม่ชีอะคะ
ปลาเรียกแม่ชี <laughs> ทุกคนดูดิหน้าตาน่ากินไหมอ่ะ บีว่าน่ากินไหม
อืม
ป๊าป๊า
เนี่ย สวยไหม
บี
ป๊าป๊า
อะไรคะ
ถ้าแม่ชีตัวใหญ่ล่ะ
ถ้าแม่ชีตัวใหญ่ก็จะเป็นตัวใหญ่ๆลูกแต่ถ้าแม่ชีตัวเล็กก็จะเป็นตัวเล็กๆลูก <laughs> ทุกคนเรียกเหมือนเฮียป่ะที่มันเป็นในเนี่ยที่มันออกมาจากก้านต้นไม้ที่มันเป็นหญ้าที่มันบินอ่ะปาเรียกไม่ถูกว่ะอืม
ตัวเล็กๆของ แม่ชี
เรียกแม่ชีใช่ไหม
ทำไมถึงเรียกแม่ชีอ่ะ
ไม่รู้ดิปาเรียกตั้งแต่เด็กเลยว่าแม่ชี นี่ฮะทุกคน
อืม ดูเลยนะ
อืมเป็นไง อร่อยไหม อร่อยไหม
อืม
ชอบไหมบีบีเป็นคนทำให้ป๊ากินเองอ่ะคนดูนี่ครับนี่ฮะ มาครับ
มาหยิบไม่ถูกเลยเหรอคะ ไปแล้วกันค่ะ
อืม
อุ้ย
โอ้ย
ดี
เอาง่ายๆนะทุกคน
อืม
เมนูแบบเนี้ย มันเป็นความใฝ่ฝันของเราตั้งแต่เด็กนะที่จะได้กินทุเรียนเยอะๆแบบเนี้ยไปฮะทุกคน
อะไรคะ
อือหือ อือหือคือมันคำเดียวมันรู้เรื่องเลยอ่ะ อือหือ
ว่าของ
อร่อยอ่ะ เอาแล้วสีขาวกินซูชิดูยัง
กินแล้วค่ะอร่อยมากพอดีคำมาก
อย่างเงี้ยจะเป็นแบบพอดีคำแต่อย่างเงี้ยเหมือนเบอร์เกอร์กินพร้อมกันไปเลย อือหือแล้วไม่มีกินอะไรคะไม่มีกินขนม
เอา อืม
อือหือ มันเป็นผลไม้ที่แม่บุ๊กชอบที่สุดนะเท่าที่เคยเห็นนะมีอะไรอีกไหมที่มาชอบมะยมชิด
อ่าใช่ค่ะอุ้ยอุ้ยระวังค่ะ
อ่า มีมะยมชิด
อือหือ
แล้วก็มีทุเรียน
แล้วจะบอกว่ามะยมชิดปีเนี่ยสั่งซื้อสามรอบเจอแจ็คพอตสามรอบทุกคน
ไม่อยากจะพูด
เศร้ามากเลยค่ะ
จะบอกว่าอะไรวะบอกไหม
อืมน่าให้คนฟังเลยค่ะ
แม่บุ๊กเขาไปเจอในเพจ Facebook เขาขายมะยมชิด
ตอนเที่ยงคืนทุกคน
ตอนเที่ยงคืนแล้วเขาขายไงป่ะเขาขายแบบเอามาเทียบกับไข่ไก่อะ
อืม อืม
ว่ามะยมชิดของเขาอะ ใหญ่เท่าไข่ไก่เลยนี่ก็แบบเอาเลยครับสั่งอะไรครับกิโลเท่าไหร่
อืม สองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
มะยมชิดกิโลละสองร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
ถือว่าแพงมากนะสั่ง
อือหือแต่ณเวลานั้นนะทุกคนคือแบบมันอยากกินมากอ่ะ
สั่งมากี่โล
สามโลค่ะทุกคน
สามโลจ้าพันหนึ่ง พันเดียวเขาไม่ได้พูดเฮียนะว่าเขาสั่งมาใช่ไหมหม่าม้าสั่งมะยมชิดมาบีบีเห็นไหม ลูกแค่ไหนจิ้วเดียวใช่ไหม
จริงเหรอ
พอสั่งมาปุ๊บเขาไม่ได้บอกเฮียนะ อีกวันหนึ่งต่อมาเขามานั่งอยู่ตรงมุมโต๊ะเนี่ยแล้วเขาก็นั่งทำโทรศัพท์อะไรสักอย่างหนึ่งเฮียก็เดินมาทำไมมีอะไรอ่ะ
อืม
มาไม่ไหวแล้วป้ามาเจอหลอก
โดนหลอก
มาโดนหลอกมะยมชิดเขาส่งมาลูกแค่นี้ แล้วบอกว่าคัดพิเศษ
ทุกคนคือบุ๊กอะเปิดกล่องมาครั้งแรกโอเคเจอลูกเล็กก็เข้าใจได้แบบเอออาจจะแบบคะกันมาอาจจะหลงกันมาลูกโตอาจจะอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย
อ่า แม่งเล็กเท่ากันหมด
เน่าด้วยทุกคนไม่สุกก็มีบุ๊กแบบเสียใจมากทุกคนตอนนั้นอ่ะ
และที่สำคัญไม่พอแม่บุ๊กอะ ทักไปบอกว่า
อืมส่งมาผิดหรือเปล่าคะ
ส่งมาผิดไซส์หรือเปล่าคะแล้วก็ถ่ายรูปให้เขาดู
อืม
แม่งหายไปเลย <laughs> แม่งเงียบไปเลย
โดนบล็อกไปเลยทุกคน
โดนบล็อกไปเลยอ่ะทุกคนเฮ้ยมันทำกับเราได้แบบนี้เลยเหรอ
เรายังไม่ได้วีนเลยเขานะเราแค่จะถามว่าแบบเอ้ยส่งมาผิดหรือเปล่าคะผิดไซส์ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม สุดท้ายก็ซื้อตลาดบางบอน
ก็ fail ไปหนึ่งรอบทุกคนอ่ะไม่เข็ด
ไม่ <laughs> ไม่เอ็ด
รอบที่สองสั่งอีก
สั่งที่ไหน
สั่งจากชาวสวนโดยตรงเขาแบบว่ามีเป็นไลน์กลุ่มอะไรเงี้ยบอกว่าแบบจากชาวสวนโดยตรงอะไรเงี้ยโอเคเราก็แบบโอคิดว่าชาวสวนก็คงแบบอะไรเงี้ย
ชาวสวนอ่ะชาวสวนโดยตรงอ่ะจะเอาชาวสวนอ่ะ
อืมอืม สั่งไปรอบนี้ทุกคนพีคสุดสิบกิโล
อืม
อยากกินมากไงทุกคน
สองลังใหญ่ๆนะสิบกิโล
ใช่
เราไปต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ
กลับมาถึงบ้านเป็นไงครับสภาพลัง
โอ้โหลังยิ่งกว่าโดนสิบล้อทับอะทุกคน
เปิดออกมาที่แบบเฮ้ยนี่มายม
แช่มากแล้วเขาเหมือนเพิ่งหัดขายทุกคนเขาไม่ได้ใส่แม้กระทั่งก็ใช่
เขาเด็ดมา เขาเด็ดเหมือนเขาเด็ดมาเสร็จปุ๊บทั้งกิ่งทั้งก้านทั้งใบกูยัดใส่ลังมาอ้าวมึงอยากกินใช่ไหมกูใส่ให้
ไม่มีแม้กระทั่งบับเบิ้ลห่อให้อะทุกคนแล้วแบบอากาศก็ร้อนอย่างเงี้ย
สรุปนะสิบโลกินได้อยู่ประมาณไม่
ห้าลูก
ไม่ถึงโลมันห้าหกลูก
อืม ใช่ค่ะ
เป็นไง ยังไม่ได้เปิดกล่องนะทุกคนน้ำแม่งซึมออกมาแล้วอะแม่งเปียกอะ
กล่องคือบุบไปครึ่งหนึ่งอะทุกคน
เข็ดยัง
อือหือ
เข็ดยัง
ไม่เข็ด
ไม่เข็ดเอาอีกเหรอมีอีกเหรออันนี้มันไม่รู้เนี่ยมีอีกเหรอ
อือหือ
สั่งโอ้ยมีถอนหายใจมา
ตอนหายใจมีอยู่สองอย่างจะให้ฉันไปเล่นน้ำได้ยังอีกอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะมาม่าไม่เข็ดนะซื้อไม่ยอมจำเลยนะไม่บี
มีถอนหายใจเพราะอะไร
อ้าวก็เนื้อพองสาวมายงชีสอ่ะ
อ๋อ สงสัยว่ายงกิ๊กใช่ป่ะ
อืม
วันนี้มันสะใจเราจะกินกันไปแล้วก็คุยกันไปนะทุกคนเพราะว่าถ้าตั้งใจกินมากไปอ่ะมันจะหมดเร็ว
อือหือ
นี่ซูชิข้าวเหนียวใบเตย นี่ฮะทุกคน โอ้
น้ำได้ไหมคะ
เนี่ยค่ะ
อาม่าซูชิค่ะ
แม่มาแล้วจ้านี่
ม่าซูชิค่ะ
หน้าร้อนต้องกินทุเรียน
คือ ตายแม่คือจะบอกอะไรบ้างเฮียไปตามแม่มาตั้งแต่เช้า
เขาเข้าใจผิด
แม่ ไม่ยอมมากินเฮียก็
ไม่คิดว่าเขาจะกินกันสองคนไง
โอ้โห
ไม่ใช่แม่ใครจะไปกินหมดขนาดนั้น
ของดีต้องเก็บไว้กินสองคน
ห้าลูกแม่
เข้าใจไหม
ของดี
แม่
คะ
ไม่
ไม่ได้ซูชิทั้งคำเลยไม่เอาข้าว
เฮ้ยซูชิต้องกินทั้งคำเลย
มันใหญ่ไปเปล่า
โอ้โหเดี๋ยวแม่กินอันนี้ดู
เน้นทุเรียนก็ได้ค่ะไม่ต้องเน้นข้าวค่ะ
อื
เออใหญ่ๆไปนะ
มทุกคนดูดิ
อย่านะ
แม่ตอนแม่เป็นเด็กมีทุเรียนไหมคะ
เออ
มีแต่ไม่มีตังค์ซื้อกิน
ใช่ไหมตอน
ไม่ใช่หมายถึงว่าทุเรียนนี่มีตั้งแต่สมัยแม่เด็กๆแล้วเหรอคะ
แพง
มาเขามีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วมั้งทุเรียนอ่ะ
ไม่มี มีนะมีแต่แม่ไม่รู้จัก
จริงเหรอ
จริง
ใครบอก แม่ไม่รู้จักนี่ไงคนพูดนี่ไง
ไม่รู้จักทุเรียน
จริงปะเนี่ย
โอ้โหบัส
เออ
มาจะเล่าให้ฟังเหมือนจะเหมือนจะร้องไห้เนี่ย คือม้ายังเด็กตอนเด็กแบบเบบีเนี่ย
แบบแบบแบบ
แล้วนั่งอยู่หน้าบ้านอ่ะเขาเขาถือเงาะผ่านอ่ะ
แบบแบบ อ่า อืม
เขาถือเงาะผ่านมาไปฝรั่งผ่านโอ้โห
อืม
อยากกิน
ตอนเด็กๆเหรอ
อยากกินเงาะ
ชอบง้อมากเลยอ่ะเขาถือใส่ถุงแล้วผ่านเราไปแบบเราก็มองดูดูแล้วอยากกินมากเลยอ่ะ
อืม แม่ก็ดูผ่านแล้วก็อยากกิน แล้วตอนนั้นทำยังไง
ก็ไม่ได้กินไง
ก็ไม่ได้กิน
ก็ไม่มีตังค์ก็ไม่ได้กินไง
แพงไหมเงาะสมัยก่อน
ไม่แพงหรอก
แต่ว่าเราอ่ะจนไงเอาบอกตรงตอนนั้นจนมาก
อ๋อ แล้วอยากกินอะไรมากที่สุดตอนที่เป็นสมัยเด็ก
บีบีมาหามา
ชอบกินไอ้นี่แอปเปิล
ๆอืม
แอปเปิล แล้วก็ฝรั่ง
นานๆนานๆทีก็ได้กินใช่ไหม
ไม่ได้กินเลยเขาจะไปเอาตังค์ที่ไหนซื้อมา
จริงเหรอ เหมือนเฮียเลยตอนเด็กๆเฮียกินทุเรียนอ่ะ
มาอยากกินมาก
เฮียกินทุเรียนเฮียก็ไม่ได้กินนะ
เออ
ต้องรอแบบว่าครอบครัวแบบมีเทศกาลทีนึง
ใช่
นะเขาซื้อมากินถึงจะได้กินทุเรียน
ไม่ไม่ไม่จำได้ไหมที่รถเข้ามาขายในซอยแล้วอย่าบอกไปซื้ออีโกให้บอกมาซื้อเนาะ
ตอนไหน
ตอนที่อยู่โรงงานเออ
อ๋อที่แบบรถขับมาเฮ้ยจีโกจีโกซื้อให้หน่อยให้กินหน่อย
ใช่อีโกซื้อให้หน่อยอีโกซื้อให้หน่อยบอก
โอ้โหแบบ
เขามาขายหน้าโรงงานไงลูกเล็กๆเล็กๆอะเนาะ
อืม
โหแย่งกันอย่างกับหมูกับหมา
แล้วลูกหนึ่งก็มีไม่กี่พูเองนะคะ
ใช่ต้องแย่งกันกินอ่ะ
แล้วลูกหนึ่งก็มีไม่นิดเดียวแบบ
เพราะฉะนั้นวันนี้ประสานฝันให้แม่
เหรอ
ให้แม่ได้ <laughs> ให้แม่ได้กินทุเรียนเยอะ
มันเหลือกินนะเนี่ยมันถึงเรียกอะ
ๆโอ้โห เหลือมาตั้งใจทำให้เลยแม่ดูดิดูพร้อมข้าวเหนียวเลย
ยังไม่ได้กินเลยแม่โซนเนี้ยค่ะ
รู้
แม่กินก่อน
แล้วเล่น
ไม่ป๊าป๊าเอานี้ให้แม่ครึ่งหนึ่งเนื้ออันนี้อร่อยลูกเนี้ย
อืม
อร่อยก็ต้องเก็บไว้ดิ
ใช่
ให้ไม่อร่อยก็ต้องเก็บไว้ให้แม่กิน
ใช่
ให้เขากิน
อืมอร่อย
นี่
อันนั้นให้แม่กิน
แม่ลองกินชิ้นนี้ดู
ข้าวเหนียวบีบีทำเองนะคะแม่
โอ้ยอร่อยนะ
นี่แม่บีทำเองอันนี้
อืม ให้ถือเลยเหรอ
ถือเลยกินได้เลย
ไม่ต้องมือเลย
มามามาเอาชิ้นไหนคะ
มาไม่ไหวแล้ว
อุ้ยอีกสักชิ้นหนึ่ง
อร่อยค่ะ
ยังยังไม่ได้กินเลย
ก็ กินอันนี้ไงเมื่อกี้กินอันนี้
แม่แบบนี้ทำขายได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยทำขายได้ไหม
ขายไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เขามีทำข้าวขายอยู่แล้ว นี่เพิ่งดูมาขายดีมากเลย
อย่างนี้เลยป่ะ อื
อันนี้ยังไม่หมดเลย
อ
อร่อยอร่อย
น่ากินฟรีไหม
ชิดไม่กินนะกินกินทุเรียน
คน ปกติอ่ะเราต้องกินทุเรียนคำหนึ่งแล้วก็ตักข้าวเหนียวกินคำหนึ่ง
ใช่
วันนี้เราเลยทำแบบนี้
อ๋อ
ออกมาเป็นแบบนี้กินแบบเป็นคำได้เลยแม่แม่จะแงะทำไมอ่ะ
แง่ให้มันมันชิ้นใหญ่ไปเดี๋ยวปากมันรั่ว อืมอร่อย
รู้ว่าเมื่อกี้ บากับบุ๊กนั่งคุยกันสองคนบอกเฮ้ยเรียกแม่สามรอบแล้วทำไมแม่ถึงไม่มากิน
โอ้ย
บุ๊กบอกอะไรป่ะบุ๊ก
เขาไม่ได้ตั้งใจเรียก
บีบีใช่ค่ะพี่แตงด้วยค่ะแม่
เขาเรียกไปอย่างนั้นแหละ
กินชีสไหมคะ
บาสเป็น
เดี๋ยวค่อยกินกินทุเรียนก่อน
อ่าทุกคนยังไงก็ลองมาทำตามมาดูนะแบบอันนี้ทำแบบสวยงามเหมือนเอาไปขายก็ได้อย่างเงี้ยตามตลาดนั้นก็แบบทำซูชิทุเรียนเนาะ
ไม่ตอนนี้ฮิตมากอืม
มันน่าสนใจนะ ไม่ถึงว่า
แม่ถ้าให้แม่ไปกินบุฟเฟ่ต์แม่ไปไหวไหมคะ
บุฟเฟ่ทุเรียน
ไปได้แต่ก็กินได้ไม่เยอะ
ใช่ไหมคนเรากินได้เต็มที่ก็สามภู
สามสี่ยวงแค่นั้นเอง
สี่ภูห้าภูก็
สามภู
ไม่ไม่
จุกแล้วเนาะ
สามภูก็จุกแล้ว
ไม่กินขนาดโหเดี๋ยวกินมาเยอะแล้วโลภมากแล้วตัวเองแย่ตายเลย
ใช่ไงแล้วก็เฮียจะบอกว่าถ้าเราทำเป็นซูชิทุเรียนแบบนี้แล้วไปขายตามตลาดนั้นอ่ะเดินผ่านเฮียก็ซื้อนะเอ้ยเป็นคำเป็นคำเป็นคำอ่ะ
อ๋อ
ฮะ ไม่ถ้าถ้ามันเป็นคำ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 อย่างเงี้ยเดินผ่านไปก็ซื้ออ่ะคำละเท่าไหร่สิบบาทว่าไปอย่างเงี้ยเออเราไปทำดูเผื่อสร้างอาชีพได้โอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ค่ะ ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
อืม